สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เราจะตำมดส้มใส่หยวกกล้วยกันนะเจ้า อันนี้อันก็ลงมาตัดหยวกกล้วยให้แม่นะเจ้า หยวกกล้วยก็คือแกนกลางของต้นกล้วยนี่เองนะเจ้า คือแกนกลางอันในเนื้ออ่อนๆนะเปิ้นฮ้องว่าหยวกกล้วยนะเจ้า เฮาก็เล็งต้นกล้วยแบบต้นกำลังดีนะเจ้า ถ้าใหญ่เกินไปอย่ากินบ่หมดนะเจ้า อ่า ถ้าน้อยเกินไปมันก็บ่มีแกนกลางนะเจ้า เอาเอาลำต้นกำลังดีนะเจ้า แกะออกมาก็จะได้ขาวจัดลอดประมาณนี้นะเจ้า กินได้บ่ฝาดนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า มดส้มหรือว่ามดแดงนะเจ้า ยังเป็นแยบอยู่เลยนะเจ้า ยังไม่ใช่ฤดูกาลมดแดงแต่เตื้อนะเจ้า วันนี้เราจะตำใส่ถั่วเน่าแคบใส่ขิงนะเจ้า แล้วก็หยวกกล้วยนะเจ้า อ่าซ่าใส่ใบม่วงกับลำนะเจ้า มดแดงเนาะ อันนี้ก็ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยนะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะเจ้า ในส่วนของหยวกกล้วยก็มาหั่นมาซอยนะเจ้า ซอยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอี้ยนะเจ้า ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นนะเจ้า แล้วก็มาพันใยนะเจ้า ตัดบัวยังเหลือใยนะเจ้า ต้นกล้วยก็เช่นกันนะเจ้า มีใยเหมือนกันเนาะ เอามือพัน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 นะเจ้า อันกินบ่ได้มันติดคอนะใยนะเจ้า มันมีความเหนียวเนาะ มาดูในส่วนพริกแกงก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีกระเทียม มีขิงนะเจ้า เกลือป่นนะเจ้า ชูรสเล็กน้อยนะเจ้า กะปินิดหน่อยใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยพริกแห้งนะ ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า ตำมดส้มนี่ต้องใส่ขิงนะเจ้า เครื่องเคียงเปิ้นขาดบ่ได้นะเจ้า ถั่วเน่าแคบนะเจ้า ย่างจีเรียบร้อยใส่ลงไปนะเจ้า ใส่นักก็มันจะล้ำไปนะเจ้า ใส่สักแผ่นนะ ใส่กำลังดีนะเจ้า วันนี้เราตำมดส้มบ่นักนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเราหยวกกล้วยใส่ลงไป ถ้าเราเอาใยออกแล้วอ่ะ มันตำมันก็จะแหลวนะเจ้า มันบ่มีใยนะเจ้า ถ้าเราบ่เอาใยออก มันจะติดกันเป็นปุ๊กนะเจ้า นึกภาพออกก่อน <laughs> มันจะเป็นก้อนนะเจ้า มันจะพันกันนะ พันใยเนาะ อันนี้ก็ตำจนละเอียดนะเจ้า ละเอียดได้สักกำนึงก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่มดส้มหรือไข่มดแดงลงไปนะเจ้า คนเมืองเปิ้นฮ้องมดส้มนะเจ้า คนไทยเปิ้นฮ้องมดแดงนะเจ้า ส่วนอันนี้เปิ้นฮ้องว่าแยบนะเจ้า ไข่น้อยๆหรือว่ามดงานเนี่ยล่ะเจ้า แยบนะแยบเวลาเอามาตำในลำนะ แซ่บกว่าเป็นไอ้ไข่เป้งนะ ไข่ตัวใหญ่ๆนะเจ้า ใช่ค่ะ มาโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อ่า ซาใส่นะ ตำใส่ใบมะม่วงก็ลำนะเจ้า ใส่ยอดม่วงนะ ยอดอ่อนใบม่วงนะเจ้า แต่วันนี้เราใส่หยวกกล้วยนะเจ้า มันจะมีรสชาติหวานนะเจ้า ต้นหอมผักชีนะเจ้า หั่นซอยใส่ลงไปเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตำมดส้มแบบไตลื้อนะเจ้า เมนูง่ายๆนะเจ้า หากินยากนะเจ้า อันนี้เป็นฮ้องว่า อ่า อะหยังก็ ตำสูงนะเจ้า <laughs> อยู่ปลายจิกจะริ้วมดส้มนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า ตำมดส้มใส่หยวกกล้วยเจ้า